เดี๋ยวบ่ายๆเด้อ พัฒนาเพิ่งจะเสร็จในโซนนู้น เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมา เอา เศษสวะขยะนี้ขึ้นให้ พร้อมกับดึง แนว สายประปาเอสลอน ล้างไว้แนวข้าง ฝั่งโน้นให้ดูดีสวยงาม นี่มันตก ย้อยตกท้องช้าง ท้องช้างหรือท้องม้านี่ เออเลือกเอาเด้อเอาท้องช้างหรือท้องม้า เออข้าก็ไม่รู้เดี๋ยว กินกาแฟกาแฟกินข้าวตอนกันเด้อ โอ้กุศลขาด เดี๋ยวปักชำ เสียดายเขาเดี๋ยวปักชำอีกที สวยงามสวยงาม ส่วนนี้ก็จะตัดฟันออก อ๋อปิดเส้นทาง คุณลุงคุณป้าพิชาไม่ได้นั่นไปเข้าฝันนั่นนี่ เออมันฟ้องเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเพิ่งว่าเมื่อคืน ฝันว่าให้ดี ฝันไปตุเป็นตุเป็นตะ ฝันเห็นเจ้าชามาหาโอ้บอกที่หนึ่งได้ลูกเอ้ย โอเค นี่ข้ามาพัฒนา เสริมเติมที่เพิ่น ตัดเพี้ยว ทางลำเหมืองให้ลำน้ำได้ไหลผ่าน ไปได้ด้วยดี ส่วนก่อนหน้านี้พ่ออามันก็ทำแล้วล่ะ แต่มันเป็น ไม่ใช่เครื่องจักรเครื่องกลนะเนาะ เป็นแค่แรงมือทำได้เท่าที่ทำได้ นี่เพิ่นมาซ้ำให้ก็ถือว่าเป็นบุญโอเค พร้อมกับ ต้นมะนาว ล้างไว้ ในระดับ ตรงละ ยังคงยอดเดิมนะครับ อ่าเนาะ บัดดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ข้ายังไม่แล้ว ยืนยันยอดเดิมนะครับ เก้าสิบเก้าลูกซื้อทันอยู่ อ่าที่หนึ่งเลยเนาะชาเนาะ อะไรก็ได้ขอให้ท้ายเก้าสิบเก้านะลูกนะ เนี่ยแล้วก็ นำกล้วยมาปลูกเป็นแนว รักษาแนว ขอบ ลำเหมืองไว้ ตามเส้นแนวตรงเลยนะครับ อย่างพ่อเอา เพื่อนก็เอาต้นขนุนปลูกเป็นแนวใช่ไหม ตรงกับเสาฮอบเตะเลยมันตรงนี้เลยนะครับ โอเค พร้อมกับตรง หลักต้น นนทรีของชาวฝรั่ง ส่วนนี้เป็นต้นไม้สักของข้าพเจ้าเด้อ ไม้สักทองผ่องอำไพนั่น เกษียณนี่จัด ขออนุญาตทำหนังสือตัด แต่งลงมาเพื่อเอาไปรีโนเวทบ้านละ โอเคครับ โอเคเด้อ ท่านนี้ขอ รีวิวไว้ก่อน เนี่ย โอ้ขนุนอาดม กำลังสุกได้ที่นั่น ของเฮาไทยปลูกตรงนี้ไทยเข้าท่าป่ะ เออใช่ใช่หาก้ามนุนมาปลูกแทน นี่แหละ ปลูกแทนหลักนี่แน่ๆ ไทยเข้าท่า เออหา ก้ามนุนมาปลูกตรงนี้ เออมนุน พันธุ์ อะไรอ่ะ สายพันธุ์ดีๆหน่อย แน่มาปลูกแทนตรงนี้เด้อนี่ แทนหลักเขตแดน เมื่อก่อนเขาเป็นต้นเสน่ห์จันพา แต่เพิ่นพัฒนา โดนแมคโครจกไปละไม่เป็นไร สละได้รับได้ ลำไยปีนี้ ได้กินอยู่นี่ กำลังออกลูกกำลังพอเหมาะ ปีกายปีก่อนไม่ติด ปีนี้ได้กินผลผลิตอยู่เด้อนี่ โอเคครับ บัดดี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กินลูกเดี๋ยวได้กิน ใจเย็น ได้ปล่อย นกไปแล้วนะครับ โอเคให้เพิ่นไปสู่ธรรมชาติ แต่จะละกรงไว้นี่ให้ เพราะมีอาหารอยู่ตรงนี้ เผื่อเพิ่นนึกถึงได้เพิ่นหิวเพิ่นก็จะ วนเวียนมากิน น้ำท่าอาหารก็มี โอเค โอ้เหลือตรงนี้ กิน กาแฟก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัด ต้นกล้วยนี่หักไป ไม่เป็นไร โอ้มีปีแล้ว ปีไปให้ย่าเขากินกับน้ำพริกน้ำผงก่อน นี่โอเคได้ปีก็โอเคละ กล้วยไม่เป็นไรสละไป เดี๋ยวค่อยจะมาตัดฟันอีกทีนึง เด้อเจ้าวิชาเอ้ยลูก ดีละเพิ่นมาพัฒนาให้ ไม่เป็นไร สละได้ ต้นไม้ล้มลุกไม่เป็นไร มะนาวเรายังอยู่ เล้าไก่ก็ยังอยู่ ลำไยก็ยังอยู่ลูกเอ้ย เออ โอเค ส่วนที่เหลือเจ้าดูแลไว้เลย จะให้ใครได้มากล้ำกลายนะ ใครมาทำร้าย จัดการได้เลย ไม่ได้สั่งนะบอกไม่ได้นะ เข้าใจนะ โอเคแล้ววันที่หนึ่งนี่ ไปเอารางวัลใหญ่ๆให้พ่ออาวเด้อ เจ้าปิชาตลอดคุณลุงคุณป้าก็ได้ ได้โชครางวัลใหญ่ๆ จะได้ทำบะทานกุศลหา สร้างบุญบารมีให้ ที่ ถวายพระธาตุก็ไปรับเอา วันนี้ละ ถวายไว้ให้ละ ให้ไปรับเอาผลกินผลทานเด้อนี่วัดอยู่ใกล้ๆไปรับ